สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาลงบอสกระรอกกันนะครับ ที่มันปรับใหม่นะฮะให้สามารถเนี่ยในสงครามสัตว์อสูรนะครับ ชั้น 1 ถึงชั้น 3 เนี่ยสามารถรับรางวัลการันตีได้ทุกตัวเลย โดยที่ไม่ต้องเลือกตัวใดตัวหนึ่งใน week นั้นๆนะครับ เอาเป็นว่าเราสามารถฟาร์มได้ทุกตัวเลยชั้น 1 ถึงชั้น 3 เนี่ยเพื่อให้ได้รับของมากขึ้นนะครับ แล้วในชั้น 1 ถึงชั้น 3 เนี่ย มันจะกินอาหารได้ด้วยนะครับ ยกเว้นชั้น 3 เอ้ย ยกเว้นชั้น 4 นะฮะที่ไม่สามารถกินอาหารได้เช่นเดิมนะครับ เนี่ยคือความสะดวกสบายและการลดความเหนื่อยล้าที่ทางเกมเขาอัปเดตให้เรานะครับ เราจะมาลงบอสกระรอกกันนะครับ ด้วยทีมที่ไม่มีทั้งอลิซาเบธแดง LR แล้วก็ไม่ได้มีทั้งวาเลนตินะครับ เราจะใช้เป็นทีม full ไม่ระบุครับ ใครไม่มีสเกลเนี่ยสามารถใช้ทอได้นะครับ โดยทีมเนี่ยประมาณนี้เลยนะครับ มีเฮลเขียว เทียเขียว ยอมูลการแดงนะครับสำหรับอุปกรณ์เนี่ยโจมคีล้วนๆเลย ไม่มีต้านทานคงต้านทานคีอะไร ป้องกันคีก็ไม่มี เพราะว่าเทียเนี่ยจะเป็นตัวละครที่ เดี๋ยวจัดทีมก่อนเพราะว่ากดอ่านไม่ได้ เทียเนี่ยจะเป็นตัวละครที่จะมีการเพิ่มในด้านของต้านทานคลินะคะแล้วก็ป้องกันคลิเนี่ยตามตัวละครที่ลง ถ้าลง 4 คนก็ 15% คูณ 4 เข้าไปนะครับ มากกว่าป้องกันคลิที่เราใส่เซตอีกเนาะเฮ้ย เดี๋ยวนะ bug เหรอ หัวใจ bug เราเลยไม่จำเป็นจะต้องใส่เป็นเซตเลือดป้องกันคลิหรือเลือดต้านทานคลินะครับ แล้วก็ตัวของเทียเนี่ยสามารถที่จะ heal เพื่อนได้ในกรณีที่เราใช้การ์ดตีเดี่ยวเนี่ย3ใบขึ้นไปนะครับ แล้วยังจะมีเฮลเนี่ยจะล้าง debuff ให้เราได้ด้วยในกรณีที่ใช้ตีหมู่ 2 ใบขึ้นไปใน turn นั้นนะครับ ถ้าเราลงการ์ดหมู่ไป 4 ใบก็จะล้าง 4 buff นั่นเองเนาะ ส่วนยอมุนการเนี่ยก็จะมี buff ตามเงื่อนไขอยู่ 1 buff ด้วยกันนั่นก็คือ buff เลือดไหลนะฮะ buff เลือดไหล เราทำได้แค่ใช้ท่าไม้ตายสุ่มให้มันกระโดดในชั้นสูงๆนั่นเองนะครับ ส่วนสเกลเนี่ยก็เอาลงเป็นคอนเทนต์เฉยๆนะครับ อย่างที่บอกว่าตัวของสเกลเนี่ย หลักๆเลยก็จะมีแค่เพิ่ม status พื้นฐานแล้วก็ลด damage ที่ได้รับนะครับ แต่ว่าถ้าต้องการ damage ที่มากกว่าเนี่ยทอสามารถทำได้ดีกว่านะครับในด้านของ damage ทอที่มีอาวุธเนาะเพราะว่าตัวของบอสกระรอกเนี่ยมันจะลด damage ที่ได้รับจากการเคาน์เตอร์เนี่ยค่อนข้างจะเยอะ แต่ด้วยความที่เราใส่เป็น full team เนี่ยแล้วก็ combo กับเซตการ์ดบอสหมาเนี่ยเราจึงสามารถที่จะ เหมือนกับว่าหักล้างได้นะครับหักล้างได้อ้อก่อนจะลงนะครับอุปกรณ์เราตัดสินใจไม่ถูกครับเราตัดสินใจไม่ถูกนะฮะเราเลยเลือกเป็นโจมป้องแม่งเลยโจมตียังมีอยู่นะครับแล้วก็ cri damage เนี่ยตัวของสเกลเนี่ยมัน boost damage ให้ตัวเองได้เยอะอยู่แล้วนะครับเราเลยเอาป้องกันเนี่ยนะฮะเอาเป็นป้องกันตรงกลางแทน cri damage 2ชิ้นเนี่ย มาเพิ่มนะครับ เพิ่มขึ้นอีกสัก 20% ให้มันสามารถยืนนานได้ในกรณีที่เราไม่สามารถปิดได้นั่นเองนะครับแต่ว่าอย่ามาสลักแบบเราเลยเลือกสักทางนะครับว่าจะเป็นโจมป้องเอ้ยไม่ใช่โจมป้องโจมคลิเลือดป้องนะฮะแต่ถ้าจะแหวกๆเลยก็เป็นเลือดคลิหรือไม่ก็โจมป้องแบบเราก็ได้แต่เดี๋ยวยังไงสุดท้ายนะฮะระดับสูงๆเนี่ยก็ต้องทำ2เซตอยู่ดีนะฮะ PVE โจมคลิ PVP โจมป้องอย่างเงี้ยเนาะอุปกรณ์ก็ได้บอกไปแล้วนะครับเราเลือกประสานทามิเอลให้กับยอมูลการนะฮะเพราะว่าเลือดน้อยที่สุดนั่นเองนะครับแต่ทีเนี้ยการเล่นจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยฮะ
Thehuntshop บริการเติมเกมมือถือ เติมได้ทุกเกม พร้อมโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษ skin ใหม่ แพ็คใหม่ เกมใหม่ One Stop Service.
ก็อย่างที่รู้กันดีนะครับว่าการลงบอสด้วยทีม full ไม่ระบุแบบเนี้ยมันจะมี debuff ตามเงื่อนไขอยู่แค่1 debuff เท่านั้นก็คือ debuff เลือดไหลของยอบุญการนะครับ เพราะฉะนั้นการที่จะทำให้บอสย้ายไปทางตอไม้ที่กำหนดได้เนี่ย ในชั้นแรกเนี่ยจึงค่อนข้างที่จะ เสี่ยงดวงนิดนึงแต่ด้วยความที่เรายัดเป็นการ์ดบอสหมากับทีม full ไม่ระบุนะครับการเพิ่มความสามารถด้านการโจมตีของเซตการ์ดบวกกับการที่เราใส่โจมตี crit damage ทั้งทีมยกเว้นสเกลที่เป็นโจมป้องเนี่ย มันจึงทำให้เราสามารถปิด damage บอสได้ไวมากๆนะฮะแล้วการเคาน์เตอร์ของสเกลเนี่ยถึงแม้ว่าจะลด damage ที่ได้รับเนี่ยของบอส 500% นะฮะ มันก็ช่วยลด damage ช่วยลดเลือดเนี่ยให้ ของบอสเนี่ย ได้ดีพอสมควรเลยนะฮะแต่ว่าติดอยู่อย่างหนึ่งตรงที่ ใน phase ที่3เนี่ย เราจะให้กระรอกไปจบทางขวาเท่านั้นนะครับ นะฮะย้ำเลยนะฮะว่าทางขวาเท่านั้นที่เราสามารถจบได้นะครับ เพราะว่าเรามี debuff เดียวก็คือ debuff เลือดไหลของยอมูลการ แล้วการใช้ท่าไม้ตายใน phase เนี้ยในชั้นแรกเนี่ย มันไม่ได้สุ่มเหมือนในชั้นสูงๆนะครับมันจะไม่สุ่มโดดเนาะ เราจึงบังคับเนี่ยจบต่อไม้ทางขวาเท่านั้นนะฮะแล้วในระหว่างที่เราบังคับให้มันย้ายไปเนี่ยเราจะเก็บท่าไม้ตายแต่ละตัวไว้ด้วยนะครับ เราจะเก็บเขาเรียกว่าเก็บเกจท่าไม้ตายให้พร้อมใช้งานในตอนที่มันโดดไปแล้วด้วย ตัวของตอไม้ทางขวาเมื่อกระรอกไปยืนแล้วเนี่ยมันจะบล็อกในด้านของ damage ระยะประชิดนะครับไม่ได้บล็อก damage ระยะไกล damage ระยะไกลเนี่ยจะอยู่ตอไม้ทางซ้ายใช่ไหม แต่ว่าช่างมันเพราะว่าเรามีเลือดไหลเราจึงไม่สามารถบังคับให้มันย้ายไปทางซ้ายได้นะครับเราจึงบังคับให้ย้ายไปได้แค่ทางขวาเท่านั้นจบตรงนี้ไปก่อน เมื่อเรา บังคับให้มันย้ายไปได้แล้วเนี่ยเราจะต้องยัดท่าไม้ตายทุกอย่างเลยนะครับอันเนี้ย ulti น้อยทุกตัวนะฮะยกเว้นยอมูลการที่ ulti 4นะครับจะมีสกาวใน ulti 1เฮล ulti 2เทีย ulti 1มั้งถ้าจำไม่ผิดนะแล้วก็ตัวของยอมูลการเนี่ย ulti 3หรือ4นี่แหละครับเพราะฉะนั้นไม่เยอะนะครับการใช้โจมคีจึงช่วย boost damage ได้ดีมากๆเห็นไหมว่าการเคาน์เตอร์เนี่ยทำ damage เพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นนะครับ จากนี้แหละครับคือเราจะต้องปิดให้ได้เพราะว่าถ้าปิดไม่ได้เนี่ยเราจะไม่มีสิทธิ์บังคับให้กระรอกย้ายไปตอไม้ทางไหนแล้วนะเราจึงจำเป็นจะต้องจบให้ได้ในตอนนี้ไม่เช่นนั้นเราเจอบล็อกการ์ดสีดำทันทีนะครับเราจึงจะใช้เป็นยอมูลการนะฮะ buff ให้ทีมแล้วก็เทียร์ buff อีกทีนึงจากนั้นก็ใช้เป็นตัว damage 2ตัวที่เหลือครับ จบได้แล้วเรียบร้อยสำหรับในชั้นแรกครับ สำหรับในชั้นที่2เนี่ยเป็นชั้นที่เราสามารถฟาร์มได้ไวที่สุดเลยนะครับจาก phase 1 move ไป phase 3เนี่ยโคตรไวเลยเพราะว่าเงื่อนไขเนี่ยง่ายมากๆก็คือแค่พังตอไม้ทางซ้ายและขวาทิ้งเพื่อให้กระรอกเนี่ยมันมีทรหดหายไปมีทรหดหายไปคืออะไรวะ มันลบ buff ทรหดของตัวเองเนี่ยหายไปนั่นเองนะครับเห็นไหมหายแล้วใน turn แรกเลยนะฮะจริงๆทีมอื่นก็ทำได้แหละแต่ว่าอันเนี้ย มันมีตีหมู่ถึง มีตีหมู่แค่2ใบเท่านั้น <laughs> มีตีหมู่แค่2ใบที่เป็น damage หนักๆก็คือของเฮลนะฮะยอมูลการเนี่ยอย่าไปหวังเลย debuff เลือดไหลนะฮะหลักๆคือตีเดี่ยวที่เราคาดหวังได้นะครับไม่ว่าจะเป็นสเกลตีเดี่ยวนะครับเทียร์2ใบตีเดี่ยวยอมูลการตีเดี่ยวเพิ่มเกรดตัวเองเนี่ย 4-5 ใบเนี้ย damage หวังผลได้นะครับสามารถจบต่อไม้ได้ง่ายมากๆและที่สำคัญก็คือ เราไม่ต้องกลัวนะฮะเรื่องการติด debuff อาหารเป็นพิษสีเทานะฮะที่จะลดทีละ 15% เนี่ย ไม่ต้องกังวลนะครับด้วยความที่เราสามารถจบมันได้ใน2 turn เนี่ยเราจึงไม่ต้องยื้ออะไรขนาดนั้นนะฮะแต่ว่าถ้าใครบ้านน้อยๆเนี่ยก็พึงระวังไว้สักนิดหนึ่งนะครับจากนี้ก็ดูไปยาวๆนะครับเพราะว่าในด้านของ ชั้นที่2เนี่ยไม่ได้มีอะไรที่มันซับซ้อนมากมายจริงๆเลยนะฮะจะไปหนักตรงชั้นที่3เสียมากกว่า มาถึงในชั้นที่3เนี่ยชั้นเนี้ยมีข้อพึงระวังอยู่พอสมควรนะครับเพราะว่าการจะบังคับให้กระรอกเนี่ยมันย้ายไปในตอไม้ที่กำหนดได้เนี่ย จะต้องสุ่มนะฮะจะต้องสุ่มพอสมควรเลยซึ่งมันสุ่มได้2กรณีนะฮะก็คือ ตีไปปกติเลยตีไปปกติได้เลยนะครับกระรอกจะสุ่มตอไม้กับ2ใช้ท่าไม้ตายนะฮะกระรอกจะสุ่มตอไม้แต่ไม่ได้ว่าจะย้ายตลอดเวลานะครับจะย้ายแบบว่าอาจจะย้ายมาตอไม้เดิมก็ได้ในการใช้ท่าไม้ตายอย่างเงี้ยนะแล้วแต่ดวงจริงๆ ถ้ามันไม่ย้ายไปตอไม้ที่กำหนดเนี่ย ก็รีได้นะครับรีได้หรือจะให้มันย่ำตอไม้เดิมไปก่อนก็ได้แล้วก็ใช้ท่าไม้ตายไปเรื่อยๆนะครับแต่ทีเนี้ยต้องระวังเลยว่า อย่าใช้ท่าไม้ตายหมู่นะครับ อย่างในกรณีของเราเนี่ย เราจะใช้แต่ท่าไม้ตายของยอมุนการที่เป็นตีเดี่ยวเนี่ย เพื่อบังคับให้กระรอกมันสุ่มตอไม้นะครับ การใช้ท่าไม้ตายของพวกเทียเฮลหรือแม้แต่กระทั่งสเกลเนี่ย มันเป็นการสุ่มเสี่ยงเกินไปที่จะไปพังตอไม้ที่เหลืออยู่ เพราะว่าเราใส่เป็นเซตโจมล้วนและยังมีเซตการ์ดบอสมาอีกต่างหาก ส่วนเรื่องการที่เราโดนบอสมันใช้ท่าไม้ตายสาบหินมาแล้วมันไม่ได้ตีหมู่มาต่อเนี่ย อันนี้ก็ไม่คิดว่าจะเป็นปัญหาสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าทีมเราอะค่อนข้างถึก แล้วก็สามารถที่จะล้าง debuff ได้ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับ ถ้าโชคดีบอสมันก็ตีหมู่ตามหลังมา อันนี้ก็ไม่ใช่ปัญหาเลย เพราะว่าสามารถจบได้ง่ายมากๆ แล้วในทุกครั้งที่เราเลือดลดเนี่ย เราก็สามารถที่จะใช้ตีเดี่ยว3ใบเพื่อฮิวเลือดขึ้นมาได้ด้วยนะครับ เนี่ยเห็นไหมเราใช้ท่าไม้ตายของยอมูลการเท่านั้นเพื่อสุ่มให้กระรอกมันย้ายตอไม้นะครับ แล้วก็เนี่ยสามารถจบได้แหละนะฮะไม่ต้องไปให้มันย้ำเพื่อลด status ตัวเองจนถึงแบบ 70-80% น่ะใช้การเคาน์เตอร์เพื่อลดเลือดมันไปเรื่อยๆ และที่สำคัญก็คือว่าเซตทีมนี้มันสร้าง damage ได้แรงมากๆเลยนะฮะเพราะฉะนั้นหมดห่วงไม่ต้องไปยืนรอขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ไม่ต้องรอเซตการ์ดที่จำเป็นด้วยนะ อย่างถ้าเป็นทีมปกติก็จะรอเป็นแบบว่าการ์ดยอมูลการการ์ดวาเลนติอย่างเงี้ยแต่ทีมแบบเนี้ยไม่ต้องรอเลยนะครับ ใช้แค่ท่าไม้ตายในการสุ่มให้มันย้ายเท่านั้น พอเราสามารถพังตอไม้ได้แล้วเนี่ยทีเนี้ยก็สบายแล้วนะครับ จบในเฟส1กันไปเป็นที่เรียบร้อย ถัดมาเป็นเฟสที่2นะครับ เฟสเนี้ยต้องบังคับให้กระรอกย้ายไปตอไม้ทางซ้ายให้ได้นะครับ เปิดมาเราก็จะรีบพังตอไม้ตรงทางขวาให้มันเสร็จสรรพเลย เพื่อไม่ให้กระรอกเนี่ยมันสุ่มโดดไปเด็ดขาดนะครับ ถ้ามันย้ายมาในการใช้ท่าไม้ตายนี้ ก็ถือว่าโชคดีมากๆนะครับ ไม่ต้องไปเสียเวลายื้อแบบนี้เป็นต้นนะฮะ <laughs> ก่อนหน้านี้คลิปก่อนหน้านี้ที่เราอัดไว้อะมันโดดมั่วมากแล้วก็ย้ำอยู่แต่ตรงกลางย้ำอย่างนั้นแหละจนแบบว่ารีก็ได้วะไม่เล่นแม่งแหละรีแม่งแหละ พอมารอบที่2นะครับมันก็โดดมาเป็นที่พึงพอใจนะครับสุ่มโดดมาทางซ้ายแบบว่าใน turn เดียวเลยนะครับ ใน phase เนี้ยเราจะโดน debuff อาหารเป็นพิษค่อนข้างจะเยอะนะครับแต่ถ้าเราใช้ตีหมู่2ใบของเฮลก็ตามที่บอกไปว่าเราสามารถที่จะล้างได้ทีละ2 debuff 2 debuff นะครับเพื่อไม่ให้มันติด stack สีเทาเยอะเท่าที่ควรแต่ถ้าไม่ซีเรียสนะครับ การจะติด debuff stack สีเทาไปเนี่ยก็เป็นส่วนช่วยใน phase ที่3ค่อนข้างที่จะเยอะเพราะว่าบอสเนี่ยมันจะลบ buff ทรหดของตัวเองตาม debuff อาหารเป็นพิษสีเทาบนหัวของเรานะครับอย่างติดตัวละ1เนี่ยก็จะลดไปทีละ4 stack นะครับ4ตัวละครอย่างเงี้ยแต่เราคิดว่า เราไม่เก็บดีกว่านะครับ เราไม่เก็บเราเลยเลือกที่จะไปลุ้นติด debuff อาหารเป็นพิษสีเทาใน phase ที่ 3 เอาแล้วกัน เพราะว่าเราอยากจะมีเลือดเต็มไปนะครับ และดูสิครับ damage เนี่ยลดค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะ รวมถึงจากการเคาน์เตอร์ด้วยนะครับ เราจึงไม่ต้องรอให้บอสเนี่ยติด debuff อาหารเป็นพิษหลายๆ stack เหมือนในทีมเก่าๆที่เราเล่นมาเลย สุดท้ายก็ตั้งท่าเคาน์เตอร์ใน turn เดียวแล้วก็ตายจากไปเข้า phase 3เป็นที่เรียบร้อยครับ พอมาถึงใน phase ที่ 3 phase สุดท้ายเนี่ยนะครับ ด้วยความที่เราเนี่ยไม่มีอาหารเป็นพิษสีเทาติดตัวมาเลยนะครับ การที่เราจะสามารถลบทรหดบอสได้จากการที่มันย้ายไปตอไม้ทางขวาเสร็จแล้วเนี่ย จึงอาจจะต้องรอมันแปะ debuff สีเทามาเองนะครับ โดยที่เราอาจจะช้าในช่วงแรกๆนิดนึงนะครับ เราก็พังตอไม้ทางซ้ายทิ้งไปก่อนเนาะ เบื้องต้นตอนที่ตัวของ การ์ดท่าไม้ตายของตัวยอมมูลการยังไม่มาเนี่ยก็เคลียร์การ์ดนะครับ แต่ว่าอย่าเคลียร์การ์ดตีหมู่นะฮะ ถ้ามีการ์ด heal เยอะไปเนี่ยอย่าเพิ่งใช้นะครับ ใช้เป็นตีเดี่ยวนะครับ เพราะว่า ในกรณีที่ถ้าไม้ตายแล้วมันไม่ย้ายไปทางขวาเลยเนี่ย เราอาจจะต้อง ตีปกติไปเรื่อยๆนะครับ และถ้าเราใช้ท่าตีหมู่ ไปบ่อยๆเนี่ย อาจจะสุ่มเสี่ยงต่อการที่ตอไม้ทางขวาเนี่ยพังได้ แล้วเราอาจจะต้องรีเกมไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ต้องพึงระวังไว้ด้วยเนาะ รอบนี้เป็นใจมากเลยอะ มันย้ายตอไม้แบบว่ามาตรงประเด็นมากๆ แต่ว่าด้วยความที่ตามที่บอกไปว่าเราไม่มี debuff สีเทามาเลยนะครับ เราจึงจะลดอาหารเป็นพิษ เอ้ยไม่ใช่ ลดทรหดของมันเนี่ยช้ามากๆนะครับ ตอนนี้เราก็ทำได้แค่พังตอไม้ตรงกลาง แล้วก็รอให้มันแปะอาหารเป็นพิษสีเทามาใส่เราเองนั่นเอง ตอนนี้ก็ถือว่าโชคดีนะครับที่เราใช้ท่าไม้ตายแล้วมันโดดมาย้ำตอไม้เดิมนะครับ การโดน debuff สาบหินของมันเนี่ยก็ไม่ใช่ปัญหาของเราเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าตามที่บอกไป การมีเทียร์เขียวอยู่ในทีมเนี่ยทำให้ทีมค่อนข้างที่จะถึกนะครับ แต่ด้วยความที่เราไม่มี debuff อาหารเป็นพิษสีเทามาตั้งแต่แรกเนี่ยจึงทำให้เราสามารถยืนได้แม้กระทั่งโดนสาบหินของบอสนั่นเองครับ แล้วก็การจะใช้ท่าไม้ตายระงับอาหารเป็นพิษของบอสเนี่ยนะฮะหลังจากที่มันแปะ debuff สีเทาแบบเนี้ยใส่เรานะฮะ ต้องพึงระวังดีๆ เพราะว่าบางทีเรากดท่าไม้ตายยอมมูลการไปแล้วเนี่ยบอสมันใช้สาบหินมาเนี่ยเราจะเสีย buff กันอาหารเป็นพิษฟรีๆเลยนะครับทำให้เราเนี่ยจะต้องมาเก็บใหม่และในระหว่างนั้นเราก็จะโดนต่อเลือดไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เราโดน debuff อาหารเป็นพิษสีเทาครบแล้ว4 stack นะครับเราก็จะลดทรหดของมันเนี่ย4จุดด้วยกันปึ๊บเดี๋ยวดูมันหายปึ๊บเลยนะเห็นไหม และจากนี้เราก็จะโดนเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตอนแรกๆอะปัญหาหลักๆคือการที่เราไม่ได้ว่ะการที่เราไม่ได้ใช้ดัตราชามาลงเนี่ยนะครับแล้วบอสมันใช้ท่าไม้ตายสาบหินมาแล้วไม่ได้ตีหมู่ตามหลังมาเนี่ยปัญหาหลักๆเลยคือว่าเราโดน debuff อาหารเป็นพิษตัดเลือดค่อนข้างจะแรงนะครับ แต่พอหลังๆมาเนี่ยนะครับหลังๆมาเนี่ยการเล่น มันมีความหลากหลายมากขึ้นนะครับการโดนสาปหินแล้วมันตีเดี่ยวตามหลังมาเนี่ยจึงไม่ใช่ปัญหาสักเท่าไรนะครับ และแล้วตอนนี้เราก็มี8 stack อยู่ในทีมนะครับสำหรับ debuff อาหารเป็นพิษนะครับเท่ากับว่าใน turn หน้าเราก็สามารถจบได้เรียบร้อยแล้วนะครับถือว่า เล่นไม่ยากครับเล่นไม่ยากแต่ว่าก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับอาจจะต้องพึ่งดวงนิดหนึ่งแล้วก็ในชั้นที่1เนี่ยอาจจะต้องกะ damage ดีๆแล้วก็จะต้องคอยเก็บการ์ดเก็บท่าไม้ตายให้ครบเพื่อที่จะจบได้ให้ทันเวลานะครับ หลักๆก็มีเท่านี้นะครับสำหรับทีมนี้นะฮะหวังว่าจะเป็นทางเลือกสำหรับคนที่ไม่มีวาเลนตินะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอให้สนุกกับเกม7บาปครับสวัสดีครับ